สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว งวดหน้าโดนแน่ๆ คนหกราศี งวดนี้ฝากเอาไว้ก่อน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนหกราศีที่เรียกได้ว่าเตรียมตัวรวยงวดหน้าได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนหกราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะได้รับโชคก้อนใหญ่ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกท่านทั้งหกราศีไว้ล่วงหน้าในงวดหน้ากันเลยค่ะ เพราะว่าพวกท่านทั้งหกราศีนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ได้โชครับทรัพย์ มีความสุขมากอย่างแน่นอนค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้ม ยิ้มเล็กยิ้มน้อย เพราะว่ากำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ถูกหวยก้อนโต มีความร่ำรวยทางการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าดวงโชคลาภในช่วงนี้วิ่งเข้ามาหา มาให้โชค ให้ความร่ำรวย ให้ความสุขทางการเงินแก่พวกท่านทั้งหกราศี ล้นปริ่มจนจะแตกออกมาเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่เรียกได้ว่า งวดหน้าโดนแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ